สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะตำ ตำนอยนะคะตำนอยของเราฮานอยเนาะ แนวทางฮานอยนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ชอบจัดขัดผ่านเลยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปมานเอาไปเฮงเอาไปปังให้ทุกท่านโชคดีกันนะคะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างเนาะนะคะหมานเฮงปังกันไหมเอ่ยนะคะ ทุกคนใครได้แอดดีใจด้วยเนาะโอ้นี่แปดเก้าอยู่นี่นะคะแปดเก้าแปดหกนะคะ เม็ดเดียวของเราอยู่นี่ค่ะทุกคน เม็ดเดียวอยู่นี่ไปออกลาวพัฒนานะคะ นี่ห้าอยู่นี่นะคะ หาลักลอย โอ้หาแปดหกนะ ได้คูโตดไปค่ะ <laughs> เอามาดูกันนะคะ เจาะไม่เท่าไหร่เลยนะคะ เจาะเข้านะคะเจ็ดเก้าสามสี่นะคะ แต่ถ้าเอาหลักร้อยมาใส่นะคะห้านะคะ เอามาใส่กับสามสี่จะได้สามตัวตรงแล้วหวยตามตูดนะคะเนี่ย มีเจ็ดสามสี่สองสามสี่นะคะ มันมาห้าสามสี่เนาะทุกคนใครเอาหลักร้อยมาใส่ก็คงจะปังละค่ะได้สามตัวนะคะ ทุกคนได้สามตัวตรงกันไปนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรแอดแล้วก็สูตรร้านนะคะ แนวทางร้านมาไวเลยนะคะเออวันหยุดเนาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะลาวพัฒนาก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดทยอยลงแนวทางให้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแอดก็ทำคลิปเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นี่แหละค่ะ ดอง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 ไว้นะคะ แล้วก็รอปล่อยทีเดียวเลยนะคะ เหมือนกระสุนนี่ทุกคนนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะ เตรียมรับแนวทางเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะบ่ต้องร้องขอเลยค่ะเสาร์อาทิตย์นี่ เสาร์อาทิตย์นี้เรามีนัดกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแนวทางไหนก็จะกระหน่ำลงให้นะคะเดี๋ยวจะ ทวนนะคะ ทวนชุดล่างให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ทวนชุดล่างให้อีกรอบหนึ่งคือเราสรุปแล้วนะคะ เราสรุปล่างแล้วมาบ่มาบ่ฮู้แล้วสรุปแล้วค่ะถือบ่ถือบ่ฮู้ว่าสติ แต่ว่าอยากให้ถืออยู่ด้วยค่ะอยากให้มาเนาะขอให้มามีให้มีดุลดุลบุญมีวาสนาร่วมกันนะทุกคนเนาะ โอ้ยมาตัวใดก็มาเถอะว่าจะคอยถือนำแน่ว่าติ โอ้ยหวยเนาะทุกคนร้อยแปดพันตัวนะคะ ตัวใดว่าแต่คือก็จัดโหลดจ้ะมักตัวใดก็จัดค่ะคัดตัวใดก็จัดคือเก่าค่ะ <laughs> แอดมินส่งนี่เนาะเป็นจังไดกันแน่เนาะได้กันไหมนะคะโอ้เดี๋ยวนี้สูตรหลานนะคะ นางกลับมาแล้วบ่เจ้าแม่กลับมาแล้วค่ะ เจ้าแม่กลับมาแล้วนะคะ เกือบหลับแต่กลับมาได้นะคะ ทุกคนเกือบหลับแต่กลับมาได้เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่เกือบหลับแต่กลับมาได้เนาะไอ โอเอดก็เขียนแต่ผลหวยเต็มอะหยะอยู่ โอ้ สายรูดปังเลยนะคะสำหรับของหลานเนาะเอามาดูของแอดกันนะคะ ของแอดเจาะเข้าแค่นี้เองเนาะของแอดนะคะ ฮานอยฮานอยแอดนี่จะเขียนไว้แล้วนะคะ ทุกคนไม่มีแบบว่าเราพูดไปด้วยเขียนไปด้วยแอดทำไม่ค่อยได้ค่ะ สมาธิไม่ค่อยไม่ค่อยบรรเจิดนะ <laughs> สมาธิสั้น เอาเด่นนะคะ ตัวเดิมแอดยังให้ตัวเดิมนะคะเจ็ดแปดเก้าเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามนะคะแปดสี่แปดสองแปดสามนะคะเก้าสี่เก้าสองเก้าสามนะคะ เจ็ดเก้าหกสองนะคะแปดสี่สามนะคะเจ็ดแปดเก้านะคะเจ็ดแปดสี่เจ็ดสามเก้าเจ็ดสามสี่นะคะสองแปดเก้าสองแปดสี่สองสามเก้าสองสามสี่ก็กลับหัวเอานะคะหกเก้าอันนี้ก็เลขธูปนะคะ โอ้ยจะเสียดายเนาะทุกคนเนาะ เลขธูปนะคะ เจ้าที่ให้ห้าเจ็ดแปดนะคะหวยออกห้าหกแปดบู๊ยแต้มเดียวนะคะแต้มเดียว เจ้าที่ เจ้าที่ว่าเป็นความลับสวรรค์ค่ะ อันนี้ก็แปลงเอานะคะแอดก็แปลงของแอดได้เยอะกว่านี้แหละค่ะ แต่อันนี้แอดแอดแปลงคร่าวๆให้นะคะ เลขธูปนะคะใครมีความสามารถก็แปลงเอานะคะ ส่วนแอดแปลงได้เยอะได้หลายตัวกว่านี้นะคะ ได้หลายตัวกว่านี้นะคะ แต่อันนี้ก็แปลงคร่าวๆให้ เอฟ ซี นะคะแล้วแต่ความสามารถไผมันเนาะอ่าเม็ดเดียวยังอยู่ที่แปดหกแปดเก้านะคะ ไม่รู้จะมาไหมนะคะ ก็ขอให้มาเนาะเจ็ดแปดเจ็ดเก้าสี่สองสี่สามสองสามนะคะแอดก็เอามาจากพวกนี้แหละค่ะ เอามาเป็นตัวกันให้ก็จับกันเอาเด้อค่ะ จับกันเอาเนาะลักลอยก็หาหกเจ็ดคือเก่าคือเก่าเหมือนเลยค่ะนอยเจ็ดศูนย์หนึ่งพิเศษสุเก้าศูนย์นะคะ ปกติหกเจ็ด วี ไอ พี เจ็ดเก้ากาชาติหกเก้านะคะสามัคคีสองสามนะคะ พัฒนาเก้าศูนย์นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นสูตรแอดนะคะแคปเลยนะคะ จะมีสูตรแอดแล้วก็สูตรหลานนะคะ ใครชอบของแอดก็ไปของแอดใครชอบของหลานก็ไปของหลานนะคะ ฮานอยนี่ไม่สนใจละค่ะแอดกลับหงกลับหัวกลับหางตามใจฉันนะคะ สูตรนี้นะคะ สูตรฮานอยนี่เป็นเป็นหวยตามใจฉันจริง ๆ นะคะ ทุกคนแอดก็กลับหัวแล้วแต่แอดสิเขียนไปละค่ะ เต็มอายะอยู่ค่ะกระดาษนะคะ <laughs> จริงๆค่ะฮานอยเป็นหวยที่ตามใจฉันมากเลยนะคะ ผู้ใดสิว่าแอดไฮไลท์นู่นนี่แอดแอดแล้วบ่สนใจแอด <laughs> ว่าแต่อันเป็นสูตรที่แอดมักแอดไปแอดจัดเต็มกระดาษเลยค่ะ ใครชอบตัวไหนก็จัดไปเลยด้วยได้เลยนะคะ ทุกคนนะคะแล้วแต่ค่ะ ผู้ใดสิเอายังเขาเอายังออกนะคะ มันไปได้หมดนะคะ มันพลิกแพลงได้นะคะ ทุกคนจับใส่กันได้ผู้นั้นก็จับผู้นี้ก็จับเนาะแล้วแต่ค่ะ ทุกคนมันบ่จำเป็นต้องอยู่แค่แบบในกรอบค่ะ พากันเอาไปดัดแปลงกันเอาเด้อเอามาดูสูตรของหลานนะคะ ต่อไปก็สูตรของเจ้าแม่นะคะ แอดรีบอัดคลิปให้ไวเลยนะคะ เพราะว่ากลัวแบบว่านอนแล้วไม่ตื่น <laughs> นอนแล้วไม่ตื่นแนวทางมาไวก็รีบทำให้ไวนะคะ วันเสาร์แอดจะไม่ทำแนวทางนะคะ มีแต่อาอาจจะทำบ้างนะคะ อาจจะทำแนวทางลาวพัฒนาหรืออะไรก็ทำค่ำๆละค่ะ อาจจะตื่นแล้วค่อยทำนะคะ เพราะว่าเราจะปล่อยแนวทางเก่านะคะ ที่เรากักตุนไว้นะคะ นี่แหละค่ะ สาเหตุที่แอดชอบกับกักตุนแนวทางนะคะ เพราะว่าวันเสาร์นะคะ จะนอนตีพุงนะคะทุกคนวันเสาร์นี่นอนตีพุงค่ะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวว่างๆไปตอบนะคะพูดละเจอกันค่ำๆพูดละค่ะ ค่ำของอีกวันนะคะ เราก็จะนี่แหละค่ะ เราก็จะปล่อยสต็อกที่เรามีนะคะ ทุกคน <laughs> เอามาดูนะคะ สูตรหลานนะคะ จึ้งมากเลยนะคะ เจ็ดเก้า สามเนาะ สองสามสามนะคะ เลขรถอีซอยไปแล้ว หกเก้าศูนย์นะคะ โอ้ย หวยออกกระนำซัมเมอร์เซล แต่ว่าเม็ดเดียวนางมาดีมากเลยนะคะ ทุกคน สามนะคะ ฟาดเลยนะคะ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ ปอดสาม ฟาดเลยค่ะ ซ้ายหลุดด้วยเลยนะคะ น้อย ซ้ายวินนะคะ ได้หกเก้าศูนย์นะคะ สามตัวนะคะ สองสามสาม ศูนย์สามหก เบิ้ลหามในวินนะคะ ทุกคนนะคะ มาดูนะคะ นางเจาะเข้าตัวไหนบ้าง เจาะเข้า เก้าศูนย์ นอยกิจนะคะ เจาะเข้า เก้าศูนย์ นอยกิจ เจาะเข้า เจ็ดเก้า นะคะ เจ็ดเก้า ตรงๆ วี ไอ พี อีกแล้วนะคะ เจ็ดเก้า ตรงๆ วี ไอ พี นะ โอ้ย เห็ดบาปอีซอยนักกว่าจริง โพดโพบกโม่บกแตงค่ะ สามฟาดทุกมีทุกสามนะคะ ยกเว้นสามสี่หนึ่งสามนะคะ นี่เห็นไหม มันก็พยายามลบเทเนาะ อันเลขก็ได้ <laughs> มันก็มีความสามารถค่ะ ไปอยู่หลักร้อยหมดเลยนะคะ เอาเจ้าแม่กับแอดนะคะ เจ้าแม่กับแอดรวมพลังกันให้ตัวเก่านะคะ เอากับเลขมันยังไม่แตกเนาะ พอให้ตัวใหม่แล้วมันก็ตามตูดนะคะ เจ้าแม่ก็ให้ตัวเก่า แอดก็ให้ตัวเก่าค่ะ เอามาดูนะคะ ฮานอยสูตรล้านนะคะ วันที่ยี่สิบสามนะคะ ทุกคนนะคะ เจ็ดศูนย์สาม ตัวเดิมนะคะ ร้านให้ตัวเดิมนะ ศูนย์สามนะคะ เด่นสามเด้อ เม็ดเดียวไผมักน้ำกระจัดไปหลุดจ้ะ ศูนย์สามเจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสามสองนะคะ ศูนย์สามเจ็ดสามนะคะ ตัวเจาะตัวเน้นนะคะ เจ็ดศูนย์สาม เจ็ดสามเก้านะคะ เจ็ดศูนย์สอง แล้วก็สามสองห้านะคะ วินนะคะ เจ็ดศูนย์สามสองห้าหกเก้านะคะ ครบแมนบอเจ็ดตัว แอดเป็นคนจับให้เองนะคะ วินนะคะ นางจะไม่ได้ให้วินนะคะ ฮานอยแอดกับนี่แหละค่ะ จับสังเกตสังการมีกี่ตัวก็ขึ้นไปให้หมดละค่ะวิน อ่า สามหกนะคะ เจ็ดสามหกนะคะ สามเก้า เจ็ด เออ สามหกเก้า ศูนย์หกนะคะ ศูนย์หกสองนะคะ ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าสองนะคะ ตัวแถมนะคะ ศูนย์สอง ศูนย์สอง เอ้ย ศูนย์สามสองนะคะ เจ็ดหก เจ็ดหกเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสองนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสองหกนะคะ ทุกคนเอาตามนี้เลยเด้อค่ะ แคปเอาเลยนะคะ ของหลานนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ